บิงหิวข้าวอ่ะกินข้าว
กินอะไรดีคะ
สเต็กดิสเต็กดิสเต็กดิเดี๋ยวเลี้ยงผมหน่อยนะวันนี้ได้ไหม
ได้นะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่
นี่มาทำอะไร
ทานข้าวครับ
ยังไม่กินข้าว โอ้
ขออนุญาตเปิดเมนูนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีประวัติการแพ้อาหารไหมคะ
อ๋ออาหารไม่แพ้แต่แต่บางทีแพ้ทางเมียครับ <laughs> ขำอะไร
ขออนุญาตสอบถามนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหมคะ
บัตรสมาชิกไม่มีแต่ว่าเป็นผู้บริหารผู้บริหารกินฟรีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาเป็นสเต็กสันคอคุโรบุตะหมักพริกไทยดำกินอะไร
อันเนี้ย
มึงจะใส่แว่นทำไม
เป็นไก่สไปซี่
สเต็กไก่ spicy อ๋อมันจะกินกินแซ่บหลายเหรอยังไงรสชาติเป็นไง
แซ่บหลายครับ
เออนั่นเอาชามะนาวไหม
หนูเอาชามะนาวก่อนค่ะค่ะ
เอาชามะนาวนะโอเคเอาอะไร
ชามะนาวครับ
ชามะนาวโอเค
ได้ค่ะขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มค่ะ เป็นชามะนาวสองแก้วนะคะ
อ่ะบิงอ่ะมึงบิงสั่งชามะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตใช้รายการอาหารนะ
มึงไม่ต้องแดก มีปัญหาทำโปรโมชั่นได้ไหมเมื่อกี้สั่งสองใช่ไหมมีคุโรบุตะเนาะแล้วก็มีไก่ spicy ใช่ไหมแล้วก็มีชามะนาวสองทำเป็นแบบว่าคิดราคาเดียวได้ไหม manager ไหน manager ผู้จัดการไหนผมเป็นผู้บริหารผมคิดโปรเลยเอาตั้งแต่วันนี้เลยนะอย่างเงี้ยโปรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมหนึ่งแถมสามนะแล้วก็อันนี้มันสองร้อยสี่สิบเก้าใช่ป่ะแล้วแถมหนึ่งสองสามอันนี้ได้ไหมแถมไก่ไก่ไก่นะตั้งแต่วันนี้นะ
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ
จบรายการอาหารนะคะ
มาแล้ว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 
ค่ะ
น่ากินมากเลยน่ากินมากเลย
แซ่บหลาย
อย่าไปเสียงดัง อิ่มยังไปนะ
ยิ้มแล้วครับ
เอ้า ไม่กินจริงเหรอเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ไปไหนอะ
กลับละ
หนูยังไม่ได้กินเลยนะ
ไปละ เออ ไปละให้เลขาจ่ายนะอย่าลืมโปรโมชั่นที่บอกเมื่อกี้นะเอาโปรโมชั่นนะไปเร็วหนีเร็วเดี๋ยวไม่ด่าเรามันไม่แพงเมื่อกี้เรากินไปสองจานกับน้ำสองแก้วใช่ไหมหนึ่งแถมสามใช่ไหมแต่เดี๋ยวบิงเขาจ่ายเหมือนแค่จ่ายแค่จานเดียวบิงไม่หมดหรอกเหมือนจ่ายแค่สองสี่เก้าเองหนึ่งแถมสามแค่สองร้อยสี่สิบเก้านะครับทุกสาขานะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับวันนี้นะครับจนถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเอาไปเลยโปรนี้สุดยอดไปละหนีบิงด้วย ทีหลังก็พกตังค์บ้างไม่ใช่ไหมเข้าใจป่ะไม่พกตังค์เลยมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียวครับ
ฮะ
ร้อยเดียว
ต้องกินกาแฟเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อ่าคิดเงินโต๊ะนั้นนะคะ
ยอดชำระสองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
ทำทำไมถูกขนาดนั้นนะคะ
อ๋อพอดีว่านายให้ทำโปรโมชั่นใหม่ค่ะลูกค้าเป็นตัวนี้เลย
สองร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
นายเพิ่งสั่ง
ใช่ค่ะเขาให้ทำโปรโมชั่นนี้เลยค่ะสองร้อยสี่สิบเก้าบาททุกสาขาเลย
โปรเพื่อตัวเองอะ ตอนนี้พอดีนะคะ
ได้ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ